สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นขบวนพาเหรดของคณะต่างๆค่ะ ในโครงการมหกรรมกีฬามหาดเกมครั้งที่ 12 มหาดใหญ่ร่วมใจเทิดไท้องค์ราชันค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 25 มกราคม 2555 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพของความสนุกสนานกันเลยค่ะ เปิดฉากไปแล้วอย่างอลังการสำหรับกีฬามหาดเกมก้าวแห่งความภาคภูมิใจ ณ อาคารศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2555
และนี้เป็นขบวนพาเหรดของวิทยาลัยนานาชาติดิยสลินนะครับด้วยคอนเซปต์ของเราคือความพอเพียงนะครับตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับโดยคอนเซปต์ของเราเนี่ยง่ายๆ คือเราใช้ของเหลือใช้จากสาขาวิชาต่างๆนะครับมาสร้างสรรค์รวมกันนะครับเป็นขบวนพาเหรดในครั้งนี้
ภายใต้การจัดโครงการของสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี และความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อีกทั้งเพื่อกระตุ้นให้นักศึกษาเล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายค่ะ กีฬามหาดเกมในครั้งนี้ก็มีการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภท อาทิ บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ฟุตบอล และอื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญ ปีนี้ได้เพิ่มกีฬาทางน้ำที่จัดขึ้นเป็นปีแรก ซึ่งเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจคนเชียร์เป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ยังมีการประกวดกองเชียร์ เชียร์ลีดเดอร์ ที่สร้างสีสันและเรียกความสนใจจากกองเชียร์เป็นอย่างมากค่ะ และในวันที่ 12 ก็ได้มีพิธีปิดกีฬามหาดเกมลงอย่างเป็นทางการ โดยมีการมอบเหรียญและถ้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ซึ่งแต่ละคณะก็ได้มีความสามารถ ความเก่งที่ได้เหรียญและถ้วยรางวัลไปครองค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น นักศึกษาทุกคนต่างก็ได้เสริมสร้างความรัก ความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันขึ้น พร้อมทั้งได้เรียนรู้ความมีน้ำใจ ความเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อันเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ก็ MaHatgame ครั้งนี้ทำให้พี่ๆน้องๆในคณะนะคะมีความสามัคคีรวมกัน คิดไอเดียการแต่งตัวแล้วก็การแต่งกายแล้วก็การแข่งขันกีฬาต่างๆ คือพี่ๆน้องๆก็จะช่วยกันทั้งปี 4 และปี 1 ค่ะ
พร้อมทั้งปิดท้ายงานด้วยคอนเสิร์ตมหาดจัดเต็ม โดยสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จัดงานคอนเสิร์ต ฉลอง 15 ปีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ภายใต้ชื่องาน จัดเต็ม Live in ม.หาดใหญ่ ภายในงาน พบกับนักร้องวงเคลียร์และวง 25 Hour ณ ศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่อีกด้วยค่ะ รายการรอบรั้ว HU ก็หมดเวลาลงแล้ว ในครั้งต่อไป ทางรายการเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มีกิจกรรมสันทนาการขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาได้ผ่อนคลายจากการเรียนนะครับ กีฬามหาเกมนะครับ ก็กีฬาที่รวมถึงคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งหมด 7 คณะนะครับ แข่งขันกีฬากันเพื่อแสดงศักยภาพของแต่ละคณะขึ้นมา